สวัสดีครับ บ่าวหนองบัวครับบรรยากาศในมื้อแลง แคมป์ผมนี่แหละ บรรยากาศในมื้อแลงช่วงนี้ก็ประมาณ ทุ่มทุ่มสี่สิบห้าประมาณสองทุ่มครับแต่เว้นบ่ทันตกพื้นกำลังสิตกพื้น อืม หัวแคมป์ผมหัวก็เลิกงาน คอกไก่ บรรยากาศครับ <coughs> มาเฮา ต้นมะโกครับนี่ต้นพับลูกพับเลยนี่ออกมาแล้วอีกสองสามเดือนมันจะได้เก็บ ฮะ อะไรเนี่ย ให้ผูกแมว ครับขั้นสม ขั้นสมเนื้อ แมวหมูเห็ดสมเนื้อมานี่ ขั้นสมเนื้อวัวไปกิน ครับผมสวัสดีครับ แรงงานไทยในอิสราเอลทุกคน น้ำแรงมือพี่น้อง เฮ็ดสมเนื้อวัว ขั้นสมเนื้อวัวไปกินครับ วันนี้เฮ็ดสมเนื้อวัวไหมแต่ว่าเอาบ่อยใส่นี่นะครับเด้อ ใส่เป็นถุง มันคำเราได้บ่ได้ไปเอาใบตองนะครับเฮ็ดแบบง่ายๆดิ สมวัวครับผมสมเนื้อวัวนี่ โอ้ขอใส่ถุงมือมาก่อนพี่น้อง บางหัวถุงมือมานะ สวัสดียามแลงครับผมเวลาตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วครับอยู่อิสราเอล สวัสดีทุกผู้ชมครับ ใส่ถุงมือ เพื่อความสะอาดเนาะครับเนาะ เฮ็ดกินกับ พี่น้องเฮาอยู่นำกันก็เฮ็ดกินหลายคน ห่อเขาไปกินก็เพิ่นกินนำมันก็สิบ่น่าเกลียดเนาะครับเนาะ เอามาห่อส้มครับ
ยังไม่บอกเลย
มันสิเป็นให้สิเน่า โอ้หอยเงี้ยโดดเนาะพี่น้องสิ บางบ่อยบีบลงนี่ครับ บ่ได้ไปเอาใบตองหรอกมันค่ำแล้ว ห่อใส่ถุงยางง่ายดีครับ ห่อใหญ่ปานนี้เป็นไงพี่น้องคือบ่ ใหญ่ปานนี้แล้วเนาะครับเนาะ หมุนมันครับเนี่ย โอ้ห่อใหญ่หลุดพี่น้องพี่ละ เนี่ยมันคัก ไปใส่พริกหน่อยอยู่ แล้วคือสิพุ่นล่ะครับเปลี่ยนพุ่นละจังหักไปกินกับบ่ พริกหน่อย นี่ครับ ห่อไปกินครับส้มงัว เฮ็ดส้มหมูอยู่ลงส้มหมู เฮ็ดห่อใหญ่โลดครับนี่ บรรยากาศเดี๋ยวนี้อยู่อิสราเอลก็ โอ้ สองทุ่มก็บ่ทันตะเว็นกำลังสิตกพื้นครับ อากาศก็บ่ทันหนาวครับสองเดือนพุ่นละพี่น้อง อากาศกำลังร้อนอยู่เดี๋ยวนี้ ยังสงขอสงครามก็ธรรมดาครับอย่าไปเชื่อข่าวไทยหลายมัน เวอร์เกินครับ ข่าวไทยนี่เวอร์เวอร์ เฮ็ดเกินข่าวครับเปรียบหลายมันก็จิตตกเนาะครับเนาะ ผมอยู่นี่ก็ธรรมดาครับเงียบอยู่ เฮ็ดห่อใหญ่โลดครับนี่โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ไปแอบเว้าอิหยังกันครับอยู่พุ่น นะ
บ่าวหนองบัวคนหัวกล้วยนะครับ
ไปรีโออิหยังว่าพี่หมู่ก็บ่ว่างดอก
นี่ญาติหมู่ครับนี่
เอ้า เราสกล มีเว้ากับเมียไอ้พุ่น เอฟ ซี บอกเมียเจ้าเด้อ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะสวัสดีสุขุทุกคนครับสวัสดีพี่น้องแรงงานไทยอิสราเอลทุกคนครับห่อสมเนื้องัวไปกินมื้อนี้พี่น้อง กะว่าตื่นเช้ามาจับเลียนรถนะครับหนึ่งเขาเร็วๆ อย่างนี้มันกินง่าย วันนี้เฮ็ดยากครับ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ประมาณครึ่งโลเหรอครับอยู่นี่ผมผมเฮ็ดมาผม มากไปแล้วไม่เฮ็ดเบิ่งว่าสิเฮ็ดห่อใหญ่สิได้จักห่อเนาะ มันเนื้อครึ่งโลแล้วอยู่นี่พี่น้อง อากาศบ้านนี่ยามยามหน้าร้อนนี่มันสิต่างกันกับบ้านเราเด้ครับบ้านเรานี่หน้าร้อนนี่ร้อนร้อนร้อนอ้าวร้อนร้อนชื้นนะครับที่นี่ร้อนแห้งไหมพี่น้อง อากาศที่นี่ร้อนแห้งครับ ยามมื้อแลงบัดทีนี้ยามมื้อแลงอากาศมันก็ลดลง ก็ไคครับเปิดพัดลมนอนก็สบายโลดครับ แต่ยามมื้อวันนี่ร้อนครับร้อนแห้งครับร้อนไหม้เขาเอิ้นมันเลยร้อนครับ แต่ยามมื้อคืนนี่อากาศคันร้อนนำบ้านเรายามมื้อคืนนี่นอนยากครับร้อนนำบ้านเรานี่ร้อนแบบมันร้อนร้อนชื้นครับนอนยากแต่อยู่นี่นอนง่าย สิเป็นรึสิเน่าพี่น้องท่าลุ้นนำกันนี่
เออได้จัดเมนู ที่จะลงไปกิน
อืม ห่อใหญ่ปานนี้ล่ะพี่น้อง โอ้เขาเจ้าเริ่มเลิกงานกันแล้วบางบ่เลิกแต่ห้าโมงพู้นล่ะ มาลุ้นกันครับมันสิเป็นหรือสิเน่า มันกินพี่น้องมื้อก่อนแหละ เราไปกินสวนหมดแล้วพี่น้องออกสวนกินข้าวปลานำกัน ช่วงนี้เครื่องบินเนี่ยจะบ่มีตั๋วเด้อครับเด้อพี่น้อง ว่าผู้ใดสิกลับไปพักไทยหรือว่าบินมาพี่ ตั๋วเครื่องบิน เขาปิดน่านฟ้าครับ เนี่ยมันสงครามกันเนาะ เขาบ่อยากให้บินออกบินเข้าครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำเก๊กฮวยกัน ว่าสิบ่ได้หกห่ออยู่บ่นี่ น้องห่อใหญ่เด้นี่บ่ได้หกห่อห่ออยู่บ่ เหนียวดีดีครับนี่นี่ บางบดบ่ได้บ่ได้ฟักเด้ครับนี่ใส่เครื่อง ปั้นเอาเครื่องบดเอา ออกแบบละเอียดเลยครับ เหนียวดีขนาด เดี๋ยวลุ้นกันสิเป็นให้สิเน่าพี่น้องเอ้ย แต่บ้าบางบัวก็เฮ็ดกินมาเที่ยนึงแล้วล่ะ โอ้เข้าท่าพี่น้องได้เฮ็ดส้มหมูไว้นำนี่ ส้มหมู เฮ็ดเนื้อแดดเดียวนี่ครับ เพราะยามมื้อเช้าเราลุกแต่เช้ามามันเรียกลาเร่งรีบก่อนไปเฮ็ดงานครับ บ่อยากไปเฮ็ดแนวจอกแนวกินไว้ นั่นนะ ถ้าเป็นหยังพอกินอิ่มพอช่วงกินอิ่มไปเฮ็ดงาน เช้าครับ ยามแลงก็จั่งหาแนวกินว่ากันใหม่ โอ้เวียงจันทน์
ร้านรักแต่ใครกัน
โอ้ได้หยังกินแลง
มันอยู่อ้อมป่ามัน
เฮ็ดส้มเนื้อไว้กินกันวะ นี่ได้กินส้มเนื้อไหม
เพื่อนนี้
โอ้หลายก้อนอยู่ได้เจ็ดก้อนหกก้อนอยู่ ผิดอย่างเดียวรถเนี่ยงัวบ่มาคือเอาวะ
เนาะ
อืม
หาในเพียงหากันไหมเนี่ยจ้ะ
มีอยู่เด้อยู่อาซา
เอาคือว่าแม่วะ
จังหวะเอ้ยทั่ว นี่ดิบอกกัน ไอ้นัดบอกว่ามันใหม่อยู่มันสิมาบ่ แต่บ่แม่นคันเก่าดอกคันใหม่
ว่า
ยังว่าเนื้องัวบ่มาไปเฮ็ดเนื้อแดดเดียวไว้นะให้กิน
ว่าสั่นก็โทษถามเพิ่นแล้วเนี่ยรถเขาแม่เขาก็ไปเอา
เอาเฮาเด้ลงไก่ไว้ ลังหนึ่ง ลังละร้อย เศร้า พวกโค้ง
มีมีคือกันบ่กับขั้นมาตะกี้
แม่นชุดเนื้อชุดลาบอ่ะชุดหนึ่งแบบ ประมาณสองโลนี่แหละห้าสิบ
พูดแต่ว่าขันเห็นนั่นก็บอกเขามาพี่รถเพียง
ก็ยังว่าสิบอก
แจ้งเขาเจ้านะ
แม่นว่าสิบอกเขาเจ้าว่าผีอยู่ เอาลงไว้เมื่อกี้เขาลงลังหนึ่งไก่ลังหนึ่งร้อยยี่สิบ
คือสิบ่มีสายตึงหรือตะกี้ดอกนี้
<laughs> ไอ้บอกเขาว่าผีอยู่มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่มันก็ตึงโพด
โอ้นี่หกหัวครับ อ๋อนี่เงี้ยก็มู นี่พี่น้องหกห่อครับผม หกแหนมเนาะครับเนาะอันนี้น้อยก็มู เบิดแล้วครับห่อสุดท้ายนี่เดี๋ยวไปรุ่นกันว่าจะเป็นบ่ครับ อยากกินข้าวแลงครับเดี๋ยวกินข้าวแลงกันแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม บ้าบัวแกงไว้ละแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้ แต่ว่าข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวบ่ได้มาไว้ แต่สิอุ่นข้าวอุ่นอุ่นอุ่นข้าวมื้อนี้ล่ะ ไปเบิ่งก่อนว่ามันสิยังบ่ครับ นึ่งไปกินนำมื้อเช้านี่กินเที่ยง ว่ามันสิยังบ่บ่ได้มาไว้ เอ้าเดี๋ยวกินข้าวแลงนำกันครับ นี่จั่งใดก็จั่งคันบ่กินก็ จั่งพ้อกันใหม่ครับผมเรียบร้อยแล้วห่อแหนมเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อแนวใดมันเฮ็ดบ่ถูกเฮ็ดบ่คือบ่าวบัวขอโทษขออภัยครับผมคอมเมนต์บอกทักมาบอกได้ครับผมบ่มีเครียดมีหยังดอกพี่น้องเอ้ยแนวใดเฮ็ดบ่ถูกก็บอกญ้อนพี่น้องน้องญ้อน เอฟ ซี ล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพราะว่าสิทางเพจ Facebook หรือทาง YouTube บ่าวหนองบัวครับผม สวัสดีครับ เอาพี่น้อง เก็บของก่อนบัดนี้